สวัสดีครับ มื้อนี้ ก็สิพาน้องนีน่านะครับ มาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ มาเบิ่ง แมวน้ำนะครับ มาเบิ่งแมวน้ำ น้องนีน่า น้องมาร์ติน น้องเนเน่นะครับ นี่ถือโอกาสมาเที่ยวนะครับ เบิ่งบรรยากาศคนดู อันนี้เป็นรถที่เราจอดไว้นะครับ ว่าจะชาร์จรถกะ เพิ่นเพิ่งติดตั้งแล้วนะครับ บ่ได้ชาร์จซ้ำนะครับ เอาบัดนี้เบิ่งแมวน้ำนะครับ กระโดดห่วงนะครับ กะ เบิ่งโชว์แมวน้ำจน จบเนาะครับ กะ สนุกดีครับ นี่ก็ตัวมือนะครับ ถูกใจเลาหลาย พู้นน่ะ ยิ้มเปื่อยๆอยู่ อันนี้ก็นกเที่ยว ไอ้เบิ่งแมวน้ำแล้วก็มาเที่ยวเบิ่ง สัตว์นะครับ เบิ่งนกแต่ละชนิด นะครับ เที่ยว อันนี้เป็นหมีอิหยังก็บ่รู้ครับ เข้ามาก็เห็นเลย ถูกใจเพิ่นหลายครับ พู้นน่ะ ย่างข้ามทางไปเบิ่งนกละ อันนี้ก็นก นกยูงนะครับ เลา ฮอดบ่ย้านนะครับ ย่างนำก้นต้อยต้อยอยู่นก เบิ่งถูกใจหลาย พาไปเบิ่งสัตว์ อันนี้ก็แม่นแรด ตัวบักใหญ่นะครับ ฮอดบ่ย้านจักหน่อย อันนี้เป็นไอ้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เบิ่งคลิปวิดีโอได้นะครับ เพื่อ ผู้ใดที่มาเที่ยว ไอ้อยากเบิ่งวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์ต่างต่างที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้นะ นี่ก็สิเป็นเสือนะครับ เราก็เบิ่งมาเรื่อยเรื่อยครับ ตามจุดที่เขาเจ้าจอดให้เราลงเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นยีราฟนะครับ ตรงข้ามกับไอ้ สวนน้ำเพิ่นนะครับ ก็มาแวะเบิ่งยีราฟกับทางอันนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับ ขึ้นไปบ่ได้ครับ ร้อนแดด แดดร้อนคัก อยากขึ้นไปอยู่ นี่เพิ่นให้อาหารนะครับ ให้อาหารยีราฟ พู้นน่ะ ถูกใจเพิ่นหลาย ยิ้มหวานบัดนี้ นั่นน่ะ ให้อาหารแล้วก็มากินไอติม ไอ้น้ำแข็งใสนะครับ เที่ยวแล้วแล้วเราก็มาชาร์จรถนะครับ ชาร์จรถ ก่อนกลับบ้านนะครับ อัดไฟก็จักหน่อย เบิ่ง YouTube ท่าครับบัดนี้ จอบักใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับ ฆ่าเวลานะครับ แล้วแล้วก็มาเที่ยวเล่นต่อครับ จนค่ำครับ เบิดมื้อมื้อนี้ พู้นน่ะ โดดดึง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 ถูกใจหลาย